สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็น วัลคีรี่สีเขียวนะครับ แล้วก็โดมินัสสีชมพู เอาล่ะเราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าเกม ทุกคนก็ต้องเข้ากลุ่มเกมก่อนนะ เดี๋ยวลิงก์กลุ่มผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลย ต่อมานะครับ ก่อนที่จะเข้าเกม ทุกคนก็ต้องกดไลค์เกม แล้วก็กดเป็นเกมโปรด ถ้าใครกดไม่ได้ก็ให้เข้าเกมก่อนรอบนึงนะ เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตตรงด้านล่าง ให้เรากดตรงนี้นะ เราก็จะได้แต้มออฟไลน์มา จากนั้นก็ให้เดินตามวิดีโอมาเลย เดินมาตรงกล่องนี้เพื่อรับแต้มรายวันอีกทีนะครับ เท่านี้เราก็จะได้แต้มมาพอประมาณแล้วนะ ให้สังเกตที่ด้านล่างขวานะครับ อันนี้คือแต้มของเรา โอเค ส่วนวิธีการแลก UGC ก็ให้เดินตามวิดีโอมาเลย เราก็จะเห็น UGC ลอยเต็มเลยนะ เราก็ดูนะครับว่าอันไหนยังไม่หมด เราก็เก็บแต้มมาแลกได้เลยนะ มันก็จะมีไอเทมหลายอย่างเลยนะครับ ก็เก็บแต้มให้ครบ จากนั้นก็มาแลกได้เลย ส่วนวิธีการเก็บแต้มก็มีอยู่ 2-3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเก็บจากแต้มออฟไลน์ 2 ก็คือรับจากกล่องรายวัน 3 ยืน AFK ในเกมนี้นะครับ เราก็จะได้แต้มมาทุกๆ 1 วิ หรือว่าถ้าใครอยากเก็บเร็วนะครับ ก็ให้เดินตามวิดีโอมาเลย เดินมาเล่นเกมตรงนี้นะ เกมนี้มันก็จะเป็น Tower Defense นะครับ ปกป้องฐาน วิธีเล่นก็คือให้ปกป้องฐานจากซอมบี้นะ มันก็จะเป็น wave แต่ละ wave ซอมบี้ก็จะมา เราก็ต้องจัดการให้หมด เราสามารถซื้อปืนตรงนี้ได้นะครับ เราจะใช้เลเวลเราซื้อนะ เลเวลก็อยู่ตรงด้านขวาบนเลย ถ้าเลเวลเราพอเราก็กดซื้อได้เลย นี่ครับ มันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรก็คือปกป้องฐานนะ และเราสามารถอัปเกรดฐานได้ด้วยนะครับ โดยการมาที่โต๊ะ craft นี้ จากนั้นก็กดซื้อขวานนะ ขวานอันนี้มันจะฟรี พอได้ขวานนะครับ เราก็สามารถเอาไปตัดไม้ได้ พอตัดไม้นะครับ เราก็จะมีไม้พอในการ craft pickaxe นะครับ เพราะเราอย่าลืมซื้อป้อมปืนด้วยนะครับ ในโต๊ะ craft มันจะให้เราฟรีมา1ป้อมนะ พอซื้อเราก็มาวางได้เลย และวิธีการหาทรัพยากรเพื่อไป craft ของนะครับ เราจะใช้ขวานในการตัดไม้ ส่วนหินกับเหล็ก เราก็จะใช้ pickaxe เอานะ หินก็จะอยู่ตาม map ข้างนอก ส่วนเหล็กก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ ก็สามารถขุดเราได้เลย พอเราได้ทรัพยากรนะครับ เราก็ไปดูในโต๊ะ craft นะครับ ว่าเราอยาก craft อะไร เราก็เก็บให้ครบ พวกถังน้ำมันก็หา drop จากซอมบี้เอานะครับ และระหว่างเล่นนะครับ เราต้องดูค่าความหิวเราด้วย มันจะอยู่ตรงด้านซ้ายล่างนะ ถ้าค่าความหิวเราหมดเราจะตาย วิธีการหาของกินนะครับ ก็สามารถเก็บเบอร์รี่ได้ตามพุ่มได้เลย แล้วก็กดกินนะ นี่ครับ แล้วแต่ละ wave เราก็จะได้แต้มมา เราก็เล่นยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีเหรียญเราก็เก็บด้วย จะทำให้เราได้แต้มเร็วขึ้น ยิงซอมบี้แล้วก็อัปเกรดฐานสร้างป้อมปืน ถ้าใครขยันเล่นหน่อยก็จะสามารถรับ UGC ได้เร็วขึ้นเลยนะ หรือถ้าใครขี้เกียจเล่นก็ไปยืน AFK ก็ได้นะครับ
Nice.
และเมื่อใครแลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ อันแรกเป็นวอลคิรี่สีเขียว สีเท่มาก ต่อไปก็โดมินัสสีม่วง หรือว่าสีชมพูผมไม่แน่ใจ ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเล่นเลยนะครับ ถ้าใครขยันเล่นก็จะได้ไว สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ